แล้วก็ลบบวก9ไม่ได้ลบ1ข้างนี้ -1
ฮะ -1
เพิ่มอะไรเพิ่มอะไรตรงนี้
เพิ่ม เพิ่ม0
เพิ่ม 10
เพิ่ม 10
ชูนิ้วขึ้นมา
เอานี้ขึ้นมาเออ
แล้วก็ อันนี้อะไร
59
59 ก็ชูนิ้วขึ้นมา5
เออ 5
ไม่ต้องชูนิ้วขึ้นมาถ้าทำไม่ได้ก็ทำแบบนี้เนี่ยหนูก็ทำไม่ได้
เออเอามาสิตี
ใช่
ตายกูไปนี่
หนูก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
แบบนี้บวก9
บวก9สลัก9
ชูแบบนี้
เบียหมดเหรอเออ9
ลบ70
-70
เอาแบบนี้
ฮะ
ลบ50ก่อน
-50
อันนี้
เออ -50
50ตรงนี้
เออ
50 60
เออ 60
70
70คงเหลือ
อะไรเลขอะไร10อะไร
10 15เหรอ
10อะไร
15เหรอ
10อะไรเนี่ยเลขอะไร
ก็ 14
14
10อันนี้เลขอะไร
10อะไรมาก็
เอาเลขอะไรอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ยังเรียนไปอยู่เลยเนี่ยสองอันเนี้ย
เลข0
ไม่ใช่ดิ
เลข 10เลข9
ใช่อันนี้10อะไร
11
10อะไร
19
โอเคถูกเขียน
เอาทำไมยังไงเป็น19ล่ะ อันนี้10ติ
อันนี้ 10อันนี้9
อันนี้
อืม
เลข 9 เลข
19 เนี่ย
เออมันอยู่นี่
อันนี้ทำไมถึงว่าจะเป็น9นับยังไงถึงจะเป็น9บอกให้ยายเข้าใจใจไม่เข้าใจ
เนี่ยอันนี้5ใช่ไหม
เออ
5 6 7 8 9
โอ้เออโอ้เข้าใจแล้วโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว9ใช่ไหมเท่าขึ้นมาทั้งหมดนี้เป็น9ใช่ไหมโอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจ
ก็ได้เป็นปกติว่าเป็นหา
ทีนี้เขียนเป็น9
เออคุณว่าเป็นหาเป็นหาแล้วตอบเท่าไหร่
19 เขียนไป
19 เหรอ อ๋อ
กูยังไม่หายเลย
ลูกคู่ไม้ไม่ให้เลย
จะว่าอร่อยแล้วตั้งใจเรียนเด้อแพง
ชั่วโมงอร่อยเด้อ
อันนี้เขียนผิดลบ
เออลูกเขียนไหนเขียนไหน
9 9เขียนแบบนี้เลย
โอ้ลูก เอา9เขียนแบบนี้เลยโอ้โอ้โอ้เขียนอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ไอเขียน ใช่